จุดสามห้าเจ็ด Revolver ถูกปรับใหม่ให้ยิงได้ง่ายมากขึ้นครับ ในส่วนจุดสามห้าเจ็ด Revolver หรือว่าในส่วนของลูกโม่สไนเปอร์ที่ใครหลายคนเคยแต่งมาเล่นกันนะครับ ณ ตอนนี้ครับก็ถูกปรับปรุงประสิทธิภาพการยิงเมื่อใช้งานร่วมกับกล้องเล็งกำลังขยายสูงหรือว่า scope ไกลนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยสามารถยิงไกลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือยิงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ คือเท่าที่ผมลองหยิบไปเล่นดูแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าโอเคครับค่อนข้างจะยิงได้ง่ายขึ้นอ่ะเออผมว่าคือจริงๆถามว่าเป้ามันดีดมันก็ดีดแหละครับแต่ว่าดูจะดีขึ้นพอสมควรจากในสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่ายิงยากไหมยากมากนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่หลายๆคนน่าชื่นชอบกันสำหรับปืนพกสไนเปอร์กระบอกนี้นะครับผมก็ถ้ายิงหัวเนี่ยบอกเลยว่าถ้าระยะไม่ไกลนะนัดเดียวตายเลยนะครับระยะกลางๆไกลๆเนี่ยถ้าโดนตัวเต็มๆก็สองนัดนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนพกที่สามารถใช้ได้ทุกคลาสเรียกว่าเป็นปืนสไนเปอร์ปืนพกสไนเปอร์แล้วกันสำหรับหลายๆคลาสครับใครชอบใช้ก็บอกเลยว่าน่าจะดีใจสำหรับการ buff นี้ครับเพราะว่ายิงได้ง่ายขึ้นจริงๆสำหรับ scope ในส่วนของจุดสามห้าเจ็ด Revolver ครับ